สวัสดีครับนักเรียนทุกคนเจอกับครูวิทย์อีกครั้งนะครับ ในบทเรียนการเรียนพูดผ่านไวยากรณ์พื้นฐานง่ายๆ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายที่เรามาทบทวนหลักในการใช้กริยาของคำพูดที่เราพูดกันแบบง่ายๆ บอกเล่าอุปนิสัย เรื่องราวข้อเท็จจริง ความชอบ และก็สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกิจวัตรประจำวันต่างๆนะครับ ทีนี้ครูบอกนักเรียนเพิ่มเติมไปว่านอกเหนือจากเรื่องนั้นเนี่ยสิ่งที่ครูเริ่มต้นพาพวกเราทำความเข้าใจก็คือ จริงๆแล้วภาษาอังกฤษเนี่ยคำพูดของกริยาพวกเราได้มีโอกาสเรียนครบแล้วนะครับ ทุกคนเลยตั้งแต่ที่เราอยู่ในระดับชั้นม สอง หรือม สาม เพราะว่าคุณครูเอาหลักในการผสมกันของโครงสร้าง ซึ่งนั่นก็คือเอา verb to be มารวมกับ verb เติม ing ทำให้เรามีคำพูดว่ากำลังสอนเราในเรื่องของ continuous tense เอา verb to be มารวมกับ verb ช่องที่สาม ทำให้เรามีคำพูดเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหนึ่งคำคือคำว่าถูก โดน ได้รับการจุดๆๆอยู่ในเรื่องของ passive voice แล้วก็คำพูดสุดท้ายก็คือเอา verb to have มารวมกับ verb ช่องที่สาม สร้างคำพูดที่ว่าได้จุดๆๆคือในเรื่องของ perfect tense บทหลังๆเราจะไปฝึกเรื่องนี้ซึ่งไม่ยากนะครับ ง่ายๆ การเรียน continuous tense passive voice และก็ perfect tense มีประโยชน์ทำให้คำพูดของกริยาครบถ้วน โครงสร้างของกริยาที่เกิดขึ้น หลังจากนี้เป็นการผสมกันทั้งสิ้น ทีนี้หัวใจของภาษาอังกฤษคือการฝึกแต่งประโยค เพราะฉะนั้นพวกเราไปฝึกแต่งประโยคกัน แล้วครูจะมาวิเคราะห์โครงสร้างให้ดูทีหลัง เขาขับเร็ว ดังนั้นเขามีอุบัติเหตุ Because he drives fast, so he has got an accident. ฉันจะคุยกับเขาด้วยตัวฉันเอง I will talk to him by myself. เพราะเขานอนดึก ดังนั้นเขาโดนบ่นโดยคุณแม่ Because he slept late, so he was complained by mom. คืนนี้คุณควรเตือนใจเขาด้วยนะ Tonight you should remind him. เพราะเขาไม่เข้าใจ ดังนั้นเขาจึงถาม Because he doesn't understand, so he asks. คุณควรใส่ใจต่อคำถาม You should pay attention to the question. เพราะมันฝนตก ดังนั้นรถก็เลยติด Because it rains, so the cars get jammed. คุณควรใช้รถไฟสัปดาห์นี้ You should use a SkyTrain this week. เพราะมันร้อน ดังนั้นฉันเปิดแอร์ Because it is hot, so I turn on the aircon. ฉันจะเปิดทั้งวันเลย I will turn on the whole day. เพราะหล่อนไม่เคยอ่าน หล่อนก็เลยสอบตก Because she never read, so she fails. หล่อนต้องปรับปรุงทันที She should improve immediately. เพราะเขาคิดถึงคุณ เขาก็เลยโทรหาคุณวันนี้ Because he missed you, so he called you today. โปรดรับสายเขาเถอะ Please pick up the call.
เพราะเขาตากฝน ดังนั้นเขาเลยเป็นไข้หวัดใหญ่ Because he was in the rain, so he got flu. คุณควรดูแลเขา You should take care of him. เพราะเขาทำงานหนัก เขาจึงประสบผลสำเร็จ Because he worked hard, so he succeeds. เขาทำงานเก่งด้วย He works smart too. หมดแล้วครับ สิบแปด ประโยค ทีนี้เราไปวิเคราะห์โครงสร้างข้างในของส่วนต่างๆกันที่อยู่ในประโยคนั้น อ่า ครูเคยบอกนักเรียนว่า เรียงคำจากหน้าไปหลังเพื่อที่จะพูดภาษาอังกฤษ เห็นไหมครับ เป๊ะเลย แทบจะทั้ง อ่า สิบแปด ตัวอย่างเมื่อกี้เรียงจากหน้าไปหลังแทบทั้งหมด ยกเว้นจุดของการขยายคำนามแค่นั้นเอง ใช่ไหมครับนักเรียน ประธานเอกพจน์ กริยาเติม s เพราะพวกนี้เราบอกเล่าเรื่องราวข้อเท็จจริง เพราะเขาขับเร็ว ดังนั้นก็มีอุบัติเหตุ อ่า เพราะว่าเขาไม่เข้าใจ ดังนั้นเขาก็เลยถาม เพราะว่าเขาชอบนอนดึก คุณแม่ก็เลยบ่น เนี่ยประโยคแบบนี้ก็คือประโยคที่เราใช้กับ present sim ประโยคที่เราใช้กับคำพูดง่ายๆ แค่นั้นเองนะครับ มีจุดที่ครูยกตัวอย่างตรงนี้ has got เห็นไหมครับ นี่คือ perfect tense นะ หรือถ้าใครแบบ tense คืออะไรไม่รู้ ไม่ต้องจำก็ได้ จำไว้แค่ว่า ถ้าเราอยากพูดคำว่าได้นะครับ ถ้าเราอยากพูดคำว่า have has had ที่มีกริยามาต่อท้ายกริยาต้องเป็นช่องที่ สาม เท่านั้น เป๊ะเลยนะครับ เนี่ย has got เราชอบใช้โครงสร้างนี้ เพราะว่าการเกิดอุบัติเหตุเนี่ย มันไม่ใช่เกิดแบบเสี้ยววินาทีปึ้ง แล้วก็จะจบเลย มันต้องมีอาการเจ็บป่วยตามมา มันต้องมีบาดแผลตามมา แล้วก็เลยใช้คำว่า has got an accident นักเรียนถามครูว่าอาจารย์หนูไม่ใช้โครงสร้างแบบ has got perfect tense ไม่อยากพูดคำว่าได้ได้ไหม ตอบว่าได้เลยครับ ใช้คำว่า so he has an accident ก็พูดได้ อ่ะ อันนี้เห็นไหมครับ ถูกโดนได้รับการไม่มีคำศัพท์ หากอยากพูดแบบนี้ก็ต้องเอา verb to be บวก verb ช่องที่ สาม เห็นไหมครับ เขาโดนบ่นโดยคุณแม่ ข้อสอบคุณครูไปออกเราในเรื่องนี้ คุณครูจะชอบให้คำว่า by มา บอกใบ้พวกเราว่า นักเรียนถ้าเจอคำว่า by นะ ต้องเป็นโครงสร้างของ verb to be บวก verb ช่องที่สามเนี่ยแต่ในการสื่อสารระดับที่พวกเราโตขึ้น เราพูดสั้นๆ ไม่ต้องมีตรงนี้ก็ได้เนี่ยไม่ยากนะครับ เพราะว่า verb to be จะหากต้องมีกริยามาต่อท้ายกริยาเป็นได้แค่ สอง รูปเท่านั้นเองในโลกนี้ ก็คือรูป ing และรูปช่องที่ สาม แค่นั้นเองอ่ะทีนี้คำว่า remind แปลว่าเตือนใจนะครับ mind แปลว่าติดใจ remind ก็คือจิตใจอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้งคือเตือนใจ เตือนสติก็คือบอกให้เขาจำได้ระลึก อ่าไม่มีอะไรคำนี้ นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับ because ที่แปลว่าเพราะว่า อีกคำหนึ่งคือคำว่า since s i n c e ที่แปลว่าเพราะว่า พอเขาเป็น conjunction ก็คือเขาเป็นคำเชื่อมประโยค เขาตามด้วยประโยคเห็นไหม แต่ถ้าเป็น because of เมื่อไหร่ มีคำว่า of due to เนื่องจากมีคำว่า to ไหมครับ ถ้าเป็น preposition กลุ่มนั้นคือคำเชื่อมสั้น ครูขอตั้งอาจารย์ครูให้พวกครูเรียกง่ายๆ เพื่อจำได้สั้นๆตอนนั้นว่าคำเชื่อมสั้น พวก to พวก of before during after พวกนั้นสามารถตามด้วยคำนามได้นะครับ โดยเฉพาะ of กับ to นะ of to in on at ตามด้วยคำนาม because of ก็ต้องตามด้วยคำนาม คุณควรใส่ใจกับคำถามเห็นไหมครับ pay attention to ใส่ใจต่อสิ่งใดคือต่อคำนาม question คำว่า pay attention แปลว่า ให้ความสนใจนะครับ สนใจ ตอนที่เราไปสนามบินเห็นไหม attention please attention please นั่นคือคำศัพท์สั้นๆ ที่มาจากคำว่า please pay attention สนใจหน่อยค่ะ สนใจหน่อยค่ะ ที่ประชาสัมพันธ์ที่ในสถานที่ต่างๆ เขาประกาศนะครับ เขาแปลห้วนๆ แปลให้ตลก แปลให้น่ารักแบบนั้น อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไร it rain it เป็นเอกพจน์ กริยาเติม s so เป็นคำศัพท์ car เห็นไหมครับคำประธานเป็นพหูพจน์ กริยาไม่เติม s get become เราจะทำหน้าที่ แทน verb to be ได้ แต่เขาจะมีความหมายที่มันไม่ได้เป๊ะตรงกันซะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ทำความเข้าใจในคลิปหลังๆ เรามีโครงสร้างของ verb to be บวกกับช่องที่สามแปลว่าถูกโดนได้รับการ เราสามารถแล้วก็ส่วนของ verb to be บวกคำอื่นๆที่ไม่ใช่กริยา เราสามารถเอาคำที่เทียบเคียง หรือความหมายใกล้เคียง verb to be ก็คือคำว่า get และคำว่า become มารวมกับ คำประเภทเดียวกันได้ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับ อ่าคำว่า air turn on แปลว่าเปิด turn off แปลว่าปิด switch on เปิดไฟ switch off ปิดไฟ รากศัพท์มาจากว่าเมื่อก่อนเครื่องใช้ไฟฟ้านักเรียนมันใช้วิธีหมุน turn on หมุนไปด้านบน turn off หมุนหมุนลงด้านล่างคือปิด on เปิด off ปิด turn up หมุนขึ้นไปคือเร่งเสียง turn down ลดเสียงเนี่ยเป็นต้นนะครับ รากศัพท์มาอย่างนั้น air conditioner ไม่จำเป็นต้องพูดให้ยาวนะครับ พูดคำว่า air con ก็พอ รู้กันในภาษาอังกฤษว่าแปลว่า air นี่แหละ หรือใครคิดไม่ออกว่าอาจารย์หนูพูดคำว่า air ได้ไหม I would like to turn on the air ได้นะครับ ถ้าในบริบทของการสนทนาคำว่าฝรั่งเนี่ยเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าเราหมายถึงอะไรพูดเลย อันนี้ไม่มีอะไร เป็นข้อสอบที่ตัวอย่างข้อ สิบเอ็ด เนี่ยผิดนะครับ นักเรียนดูอะไร because she never ประธานเอกพจน์ กริยาต้องเติมอะไรเอ่ย เติม s เป็น she never reads คำว่า never ชอบอยู่ในส่วนของ perfect tense ด้วย ก็คือชอบอยู่ในส่วนของ verb to have บวกกับช่องที่สาม เนี่ยนะครับ เนี่ยมีจุดผิดจุดหนึ่งนะครับ เป็น she never reads อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ถูกต้อง ทำไม verb ช่องที่หนึ่งรูปปกตินะครับ อันนี้เพราะว่าเขาตามหลัง will would can could may might should must immediately แปลว่าทันทีทันใดนะครับ รากศัพท์ อ่ะ ไม่ใช่สิความหมายของคำศัพท์นี้ อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไร เขาเป็นเอกพจน์กริยาเติม s เขาเอกพจน์กริยาเติม s อ่า please pick up the call เขาคิดถึงคุณ เขาเลยโทรหาคุณวันนี้ รบกวนรับสายเหอะ เห็นไหมครับ ครูใช้คำว่า the call แสดงว่าครูกับเพื่อนที่คุยกัน รู้ว่าเขาโทรมามโนภาพออกร่วมกันว่าเนี่ยเป็นสายที่โทรเข้าคือสายอันนี้น่ะนะครับ the ก็คืออันนี้น่ะ อันนั้นน่ะ เพราะเขาตากฝน เขาก็เลย เป็นไข้หวัดใหญ่ เห็นไหมครับ ครูไม่ได้ใช้คำว่า has got ซะหน่อย เห็นไหมครับ ดิ้นได้ภาษาอังกฤษเนี่ยเขา ตากฝนเขาอยู่ในฝน in ไม่ใช่กริยาเราเลยต้องมี was so he got flu ดังนั้นเขาก็เลยเป็นไข้หวัดใหญ่ แสดงว่าเนี่ยเป็นแล้วหายเป็นไม่นานเราไม่อยากเน้นว่า ดังนั้นเขาก็เลยได้เป็นไข้หวัดใหญ่นะครับ เราก็เลยใช้ he get got got แปลว่าได้รับเลย แล้วก็บวกกรรมเลย เนี่ยอีกคำหนึ่งที่คุณครูชอบเอาไปออกข้อสอบเพื่อจุดประสงค์คือต้องการให้คะแนนนักเรียนนั่นเอง นักเรียนครับ take care ที่แปลว่าดูแลเนี่ย ถ้ามีคำนามมาต่อท้ายอย่าลืม of นะ take care of นะครับ เป็นข้อสอบที่พวกเราจะได้คะแนน หน้าสุดท้ายนะครับ อ่า คือหน้านี้ ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ประธานเอกพจน์ กริยาเติม s work hard แปลว่าทำงานหนัก work smart แปลว่าทำงานเก่งนะครับ work smart and work smart and อ่าเนี่ย work hard แล้วก็ work smart เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่พวกเราชอบใช้กัน จบแล้วครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าครูจะวางคลิปสอนอาค่อนข้าง ยังไม่มีเนื้อหาที่หนักแบบนี้นะครับ อันนี้มันยาวมาก มันเยอะมาก แต่ถ้าใครอยากรู้เรื่องไวยากรณ์เรื่องไหน text หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปบอกครูได้ แล้วครูจะพยายามทำคลิปเป็นการฝึกพูด แล้วก็ให้กัดเมื่อเราฝึกพูดเนี่ย skill มันจะเกิด แล้วมันก็จะน่าจะจำเรื่องของไวยากรณ์พวกนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้น เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ